กราบสบายดีและก็สวัสดีพี่น้องปองปายหมดสู่คู่สู่คนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวคำผงบ้านนา ก็ได้มาตึกสะดุ้งพี่น้องเอ้ยหลังจากฝนตกมาสองสามมื้อน้ำก็เต็มพังแตกแกงพี่น้องท่วมไร่ท่วมนามื้อนี้บ่าวคำผงก็มาตึกสะดุ้งแต่เช้าพี่น้องหากินแบบธรรมชาติบ้านไร่บ้านนา พี่น้องมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็คือสิตกคือเก่าน้ำก็ยังบ่ทันบกพี่น้อง มื้อนี้มาตึกสะดุ้งก่อนพี่น้องหาปูหาปลากินก่อนพี่น้องไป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 เบิ่งนำกันพี่น้องบ่าวคำผงสิไปตึกสะดุ้งก่อน สะดุ้งก่อนตึกสะดุ้งก่อน มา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 พี่น้องมาตึกสะดุ้งตึกสะดุ้ง
ปอทุ กระโพดกระโพว่าปลา
สุดๆเลยพี่น้องอ้าโธ่ มากระดักกระดอเทพี่น้องเว้ยเห็นแล้วบ่นี่ นี่นี่นี่ ลึกดิทุกคน ลายลีปาน เออ
ฮึบ ปู ตู้พี่น้องก็เรียกกระดอปลา กระโพดกระโพ
ปลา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 อันนี้เขาว่าปลา
บาทละซาว
ฟันเขาจะเอาเปลือก
วืด
ที่หรอก โอ้เอายาก เมื่อยเถอะโอ้ยฟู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 โอ้ยถูกน้ำเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พี่น้องเต้นจักๆอยู่นี่ปลาขึ้นปลาขึ้นเด้อมื้อนี้เด้อบ่เมื่อยเอาแล้วบาละซาวบาละซาวลุ่นยอกเป็นปลาเป็นโตเป็น
อืม
ยังนะปลาดุกปลายังนะ ปลาเชื่อมปลาเชื่อมปลาเชื่อม ปลาเสื่อมปลาเสื่อม ปลาเสื่อม ทำมัน จากไปนอกทำนี่ดอก ทำนี่ ไม่ใช่อีกแล้ว เรามัน
<laughs> ชุดนี้สี่สิบต่อป๊าดเต็มเต็มเลย มาลุ้นกันลุ้นกันพี่น้อง สี่สิบต่อเต็มเต็มเลย เพิ่นว่าสิเอาถ้วยตักบ่ได้มันกระเด็นเด้
ตักบ่ได้พี่น้องเอ้ยตักแล้วมันเต้น
คันกระปุกยาวๆนะเออตัดกระปุกน้ำฮะเด้
ตัดกระปุกน้ำมาเอาหนเออ มาลุ้นพี่น้องมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นปันนี้ว่าสิได้หรือบ่ได้มาลุ้นลุ้นพี่น้อง ลุ้นกันลุ้นกัน
ฮึบ โอ้ยไปหมดแล้ว
โต
มาเอาปลามาเอาปลา ปอโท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  ทอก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 
เบิ่ง ทอบก่อน อืม
เห็นได้คนเสียมือได้หนักได้ชำนี้ก็ได้
พอดีได้กระสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ว้าว กระสอบหนึ่งกระสอบหนึ่ง
ใส่กระสอบก็ใช่ว่ากระสอบ้หนึ่ง
โอ ตีนอยู่ กระสอบหนึ่ง ตอนนี้ก็สวยเติบเลยพี่น้อง อยากกินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้ก็สิไม่ได้เมื่อก่อนพี่น้องปลา